อะไรทำบุญมก
อะไรเหรอ
พี่นิกใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวค่อยไป
ได้แล้วได้แล้วกับข้าวของพี่นิกได้แล้วได้แล้ว
สามสิบ
เอาไปใส่ปลาทู
สอง
เช้าหนึ่งบอก
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบ
ของพี่เสือจากบาท
จ้า มกยังห้าสิบมกยังนี่
เสือซื้ออะไร
หมกกระปู
หมกอันนี้หมกปลาใหญ่ อันนี้หมกปลาซิว อันนั้นหมกหน่อไม้
หมกกระปูกับเอ่อ
เอาไหมค่ะเอา
ออมปู
ออมปูบ่เขาเรียกออมปู
จ้า ออมปูยี่สิบ
อ๋อกระโปรง
ครับ
ไม่รู้จะกินอะไร
สามสิบ
ลูกชิ้นสามสิบ
สี่สิบห้าสิบ
ผัวจะกินหรือเปล่าไม่รู้
ครับผม
อ่าเป็นห้าสิบ
ยากแน่นอนก็ได้
หอมเนาะหมกทำไมนะ
อืม แซ่บอยู่แล้วจ้ะว่าจะเอายัง
บอก
แตงน่ะ
แตงไหนแตงใหญ่เหรอ
นี่
นี่ได้แล้วพี่นิกป่ะพี่นิกมา
นี่มกจะไรนี่
ไปกินกันได้แล้ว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 ปั๊บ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 ไปกินกันไปกินกันป่ะ
หมกละสิบบาทจ้า อันนี้หาเด้อถุงเด้อทางหน้าเด้อจ้า
นิกกี้
มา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 พี่นิกมามามาเขาเรามีกับข้าวของเราแล้ว ระวังรถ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  มามากินข้าวเร็ว ได้กับข้าวของพี่นิก
อ๋อได้กับข้าวของเจ้านิดนึง
ไส้กรอก
จ้าจ้าจ้า
ไปไม่ได้หรอกพี่จับเองอยู่ เปี้ยเขาจะกินข้าวลูก ลงมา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 เร็วๆ
ได้แล้วนะคะ เอฟ ซี
โอ้มันจะดึงอย่างเดียวเลย
ไอ
ยกมาทางนี้เหอะ ไปยกมาทางนี้เสือ
เปรี้ยวลงไปเปรี้ยว
มามามาไปต่อยกเก้าอี้มาเพราะไม่งั้นมันก็ขึ้นมาอย่างนี้แหละมันก็กินไม่ได้เดี๋ยวก็เหยียบจานข้าว
ไม่ไม่มัน มันกลัวไอ้นั่น
เอาเสือมา
มันกลัวไอ้
พี่นิกรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
ต้องลวดล่ามมันสั้นๆ
กินข้าวกินข้าวมาเด้อมาเด้อ
เราก็จะไปเห่าเขาเนาะ
เปรี้ยวไม่ต้องลง ไอ้ปีโป้มันจะกัดเอาปีโป้มันโมดูกันกับเปรี้ยว มันจะไม่คือกันกับไอ้นินนะ เออแต่ไม่คือกันกับเปรี้ยวอ่ะ
เนี่ยนะคะ เอฟ ซี เนาะได้ทานข้าว ลุงเขาสวดมนต์แล้วนะพวกเราก็ยังไม่ได้ไปกันเลยนะเนี่ย
หมาง่อยเลยทีเนี้ย
อืม นี่ซื้ออะไรเนี่ย
หืม
ซื้ออะไรมา
อันนี้เอาไปให้พี่นิกอันนี้จะคลุกข้าว
นี่นี่นี่คนเนี้ยของเหลือเนี่ยเอาเทให้เลยจะได้ล้างจานไม่ไม่ต้องเก็บไว้มัน
เออเออเดี๋ยวคลุกให้เลยเดี๋ยวคลุกให้เลย บอกเฟืองดูบาอินแตง
มันสกปรกไว้ในห้อง
รอแป๊บหนึ่งพี่นิกรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
พี่ไม่อยากให้อาหารมันเหลือ เดี๋ยวหนูมันเข้ามา หนูอ่ะกินแล้วล้างเลย อ่ะเอาอีกไหม
เปรี้ยว
พอพอ
อืมดำไง
เอาเอาน้ำพะโล้ให้หน่อย
นี่ไง
เทมาเลย
กินไง
อืม มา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 
พี่เพิ่งเอาถาดโฟมด้วย รบกวนหน่อยถาดโฟมจะได้เทให้มันกิน
ผัดโฟมไหน
นู่นนู่นนู่นทางท้อง
ขึ้นนี่ รีบกินข้าวกันเถอะลุงเขาสวดมนต์แล้วอุ้ยของใครเนี่ย
ขี้สงสัย
มาบ้างอย่างก็มี
ไหนไม่ได้ไม่ได้มาไม่ได้
อ้าวแม่ดา
มา
มากินข้าวกัน
ไม่ไม่ไม่ได้มาตำบักหุ่งแล้ว
มานี่เร็ว กินคนละคำสองคำมาแล้ว
พี่นิกมานี่พี่นิกมานี่ อ่ะกินไป
ถ้าไม่ได้กินมันก็จะกัดเนาะ
ค่อยๆกินค่อยๆกิน
ขอบคุณห้าสิบไลค์นะคะ
ลูกแม่
ไส้กรอก
ลูกแม่ไม่กินเหรอลูกแม่ไม่
คลุกข้าวมีไส้กรอกคลุกข้าวแล้วก็น้ำพะโล้นะฮะ
ไอ้นี่นะเขาไม่กินนะลูกชิ้นน่ะ
เพื่อ
เออ
ปีโป้เนี่ยนะ
ไม่กินลูกชิ้น
ไม่กินลูกชิ้น
เออปลาก็ไม่กิน
ปลาก็ไม่กิน
เออ
โอ้หล่อเลือกได้เนาะปีโป้
ได้ด้วย
ชอบกินข้าวไหม นี่ขนมจีนมีนะ
บอ
พี่นิกกิน ไส้กรอกคลุกข้าวแล้วก็น้ำพะโล้ครับผม
รีบกินรีบไปดิ
ยังไม่ได้อาบน้ำเลยไปนั่งสวดไม่ได้เลย
ดิมาเฮ้ย มากลับบ้าน ไปพี่โป้พี่โป้ปลาก็ไม่กิน
โป้ไม่กินปลา
เออมันไปกินเจหนู
ฮะเจเหรอ
มันไม่รู้มันไม่กินปลามันไม่กินลูกชิ้น
ปีโป้
ลูกชิ้นหมูมันกินแต่ลูกชิ้นปลามันไม่กิน
เดี๋ยวเอาอะไรใส่ให้ปีโป้ก่อน อ้าวอิ่มแล้วไปเลยเหรอพี่นิก ไปแล้วเหรอพี่นิกไปไหนกลับมาก่อน ยังถ่ายคลิปไม่ถึงแปดนาทีเลยกลับมาก่อน <laughs> โอ้ย ฮะ ไม่มีผมซื้อไส้กรอกเมื่อกี้ให้มันกิน
ปลาทูมีเปล่า
ปลาทูมีอยู่ปลาทูมีอยู่
เสือมาดูปลาทูของเจ้าเนี่ยปลาหลอดหรือปลาทู
อะไรนะ
ปลาหลอดหรือปลาทู
คนกินอะไรครับ คนกินปลาทูภูเขาไฟ ตัวน้อยๆอ่า
นู่นหมากำลังกินตัวใหญ่
หมากินตัวใหญ่กับไส้กรอกนี่นะฮะ
คนกินตัวนี้น้อยเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมนี่นะอันนี้คือปลาทูคนนะฮะ
ปลาทูคน
ครับ
โอ้ยน้อยจริง
น้อยจริง
ตัวน้อยๆฮะ
เทียบกับช้อนนะ
ห้าตัวห้าตัวยี่สิบบาท
ช้อนช้อนใหญ่ช้อนใหญ่กว่า มาดูของหมา
คนกินปลาทูห้าตัวยี่สิบบาท
โอ้ ของนะ
แต่ของหมาสองตัวยี่สิบห้าบาท
โอ้โห โอ้โหพี่เสือเลี้ยงดีมากเลย
โอ้ย
อันนี้เลี้ยงเลี้ยงตัวไหนเนี่ย ของนมไหนเนี่ย
อันอันนี้ของนมเปรี้ยว
โอ้ ของนมเปรี้ยว
แต่ของพี่เสือเมื่อกี้ให้กินไส้กรอกไปแล้วครับนะพี่นิกนะฮะ
โอ้โหกินของดีเนาะ
นี่นะฮะวิธียูทูบเบอร์เรานะครับ
ยูทูบเบอร์
อ่ะมากินข้าวด้วยกันเด้อ
หมากินดีกว่าคน
หมาสองตัวยี่สิบห้าเหรอ คนห้าตัวยี่สิบ
<laughs> คนห้าตัวยี่สิบหมาสองตัวยี่สิบห้าดูนะฮะอันนี้คือปลาทูคนนะฮะทุกคน
เจ้าปีโป้ อันนี้ปีโป้ใช่ไหมกับเจ้าดำ
อืม
หมาสองตัวยี่สิบห้า
คนห้าตัวยี่สิบอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูหมาบ้านนี้ไปดูหมาบ้านนี้
<laughs> เอามากินข้าวกันมากินข้าวกันนะครับ
ส้มตำอร่อยมากๆเลย
อมปูนะครับ อร่อยมาก
อืมอ๋อปูทำไมซื้อมาเยอะจัง พี่ก็ซื้อหมกตรงเนี้ย หมกไข่ปลา
หมกอะไร หมกไข่ปลา
อืมก็มีกับข้าวเยอะแยะเรายังจะซื้ออีกก็บอกว่าตำส้มตำ
ไม่ใช่
พี่หนูนาเอาเอาเอาพะโลมา เออ เดี๋ยวเอาไปให้
เอาแล้วแม่ดาไปไหนแม่ดา
เจ้านินเจ้านิน อานินกินแล้ว
แกไม่กินกินมาแล้ว มาแม่พยิบก้อนไม่ค่อยจะได้เมียนเทียเดียว
กินไปเลยกินไปเลย
มันขาดเมียนหลายเทือ
เดี๋ยวอันนี้จะเอาใส่นั่น
ยืมก่อนนะยืม
มาเร็ว
อ่อมปูจะใส่อ่อมปู
กินเร็วกินให้เสร็จแล้วก็ได้เก็บจานล้างเลยเพราะไม่อืมเพราะ
จะได้เก็บจะได้ไปทำโน่นทำนี่
ไม่อยากให้ไม่อยากให้เก็บอาหารไว้อ่ะหนูมันเยอะ
เก็บไปหรอ ไม่ใช่ไข่เหลืองมากเลย มือดำนิดหน่อยนะ
อ่อมปู หน้าตาก็จะประมาณนี้
อืม มันเยอะมากเลยนะกับข้าวอ่ะ
นี่นะฮะอ่อมปูนะฮะถุงละยี่สิบบาทนะครับผม
อืม ดินจะแตกไปหากินซีเมนต์
อือหือ
เอาเอาอะไรเอา
อืม
ได้ถูกแล้วอ่ะหนูนา
อร่อย
ถูกแล้ว
อืม
อร่อยมาก
ฟังเสียง แตก มาเอ็มเดอร์มา
มาน้องเอ็มมาแล้ว
นี่นะยวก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 กันเลย
มากินด้วยกันแล้ว
เพื่อชามให้เรากินแต่เมื่อวานยัง
นั่นแหละชอบแช่ไว้อืมถ้ากันกินเราชอบแช่เดี๋ยวไม่มีจานกินข้าวเด้อ
ไม่ใช่แช่หรอกมันจะเป็นประมาณว่าจะต้องไปทำนู่นไปทำนี่ไปทำนั่นน่ะ
ไม่ไม่ไม่กินเสร็จแล้วล้างเลย
ลุงก็มาอะไรประมาณเนี้ย
ถ้าอย่างนั้นอ่ะมันจะเคยตัว
เนาะเสือเนาะ
กินแล้วล้างเลย หนูมันเยอะเข้าใจไหมหนูเยอะมากเลย
ถ้าจริงๆไม่อยาก